นอ ดูครับ อยากกินตัวไหนครับ อ่ะอยากกินตัวไหน เนี่ยแปะมือก็ได้เลยครับเนี่ย เห็นไหม <laughs> โอ้ยเต็มกล้อง
Okay. Wow.
พวกสวนครัวเนี่ยผมไม่ได้ปลูกนานแล้วนะจริงๆอ่ะเพราะว่าด้วยภารกิจนะครับรัดตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับผมเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็มี ไปทำร้านอาหารเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวส้มตำนะเอาเรื่องนะครับไม่มีเวลา นะครับที่จะดูแลเนาะ ส่วนนาข้าวที่เห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ดูแลน้อยมากนะครับปีนี้พ่นน้ำหมักปลาทะเลไป2 ครั้งนะครับ2 ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าปีนี้น้ำดีนะครับ ผลปรากฏว่านะครับข้าวเนี่ยออกรวงแบบสวยกำลังสวยเลยนะครับก็เป็นเหมือนทุกๆปีนะครับสวยมากเลย ดมดูมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ นี่นะฮะ ช่วงแรกอาจจะมีหญ้าบ้างอะไรเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยตลอดเลยที่แบบตั้งท้องแล้วออกรวงนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมดูแลแบบปกติเลยนะครับผมทำเนี่ยโดยใช้เกษตรธรรมชาติเนี่ย ก็ไม่ได้มีโรคและแมลงอะไรให้รบกวนให้เห็นนะครับ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ครับความสูงของต้นข้าวนะครับที่ผมทำมาเนี่ยความสูงเนี่ยประมาณสัก160 เซนติเมตรนะครับ ดินผมก็คงดีมากอยู่ครับไม่ได้ปลูกพืชมา แป๊บเดียวนะครับ งานงอกนะครับต้องมา เตรียมตัวแปะปลูกพืชตรงนี้ก็สามารถปลูกพืชได้นะครับตรงนี้นะพื้นที่ตรงนี้เลย อ่ะสงสัยต้องมากำจัดหญ้านะครับ อ่ะก็จะมาดูกันว่าผมทำยังไงบ้างนะครับจากพื้นที่ที่มันแบบว่านี่นะครับ ต้องบอกว่า หนักเอาเรื่องนะครับมันจะแปลงมาเป็นแปลงผักสวยๆนะครับเพื่อปลูกรับประทานเองหรือส่งร้านก๋วยเตี๋ยวผมได้หรือเปล่านะครับหรือจะส่งขายได้ก็ลองมาดูว่าผมจะปลูกพืชอะไรบ้างนะครับ หญ้าเต็มเลยเดี๋ยวผมขอเดือนนึงมาดูกันใหม่ พี่น้องดูเลยนะครับปีนี้นะครับระบบน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ น้ำเต็มบ่อแบบโอ้โห ดีมากเลยนะครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ก็โชคดีอยู่นะครับ เติมเปิดน้ำบาดาลใส่บ่อครั้งเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะมีน้ำตลอด อันนี้ปลาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ แต่จริงๆอ่ะจะเลี้ยงแบ่งเลี้ยงในกระชังสัก 20-30 ตัวอยู่นะครับเวลาที่จะกินเนี่ยเราก็จะจับให้ตรงจุดส่วนพวกนี้ก็จะไม่ขุ่นมากนะครับก็ให้ มาแต่ทีเนี้ยนะครับกระชังผมจมไปแล้วนะครับจมไปแล้วอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะน้ำมันขึ้นระบบสูงมากนะครับ นี่นะครับ ปลาสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปลา ในนะครับปลาในสีแดงคือปลาใน เด็กๆคิดว่าปลาทองนะครับ ไม่ใช่นะครับ ส่วนปลานิลนะครับที่คุณเห็น นิลแดงนิลดำนะครับ ได้บรรยากาศดี เลี้ยงอาหารอย่างเดียวไม่ไหวนะครับเหมือนทิ้งเงินนะครับ ก็จะให้ผสมผสานนะครับสำหรับอาหารกับ พวก เศษผักนะครับหรือว่าพวกผักบุ้งเศษหญ้าอะไรต่างๆที่เราสามารถหาเองนะครับพวกฟางพวก เลี้ยงปลาแบบแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกดอกไม้นะครับที่ไว้สำหรับบูชาพระเนี่ยผมก็ปลูกไว้1ต้นนะครับก็ถือว่าปลูกแล้วก็สวยนะครับให้กับพื้นที่ด้วยแล้วก็รวมไปถึงก็สามารถเก็บใช้งานได้ดีนะครับและเป็นดอกชนิดหนึ่งที่กินได้ผมก็ชอบมากๆนะครับก็คือดอกแค ตัวนี้นะครับ พี่น้องชอบกินกับเมนูไหนส่วนผมก็เมนูนั่นแหละนะครับปลา2ตัวนั่นแหละครับที่ผมชอบ นะครับถามว่ามันดกไหมมันก็ พอได้เก็บกินตลอดนะครับสำหรับ1ครัวเรือนเนี่ยผมปลูก2ต้นนะครับอยากกินตอนไหนผมมาเก็บเนี่ยผมก็เรียกว่า ผมไม่เคยผิดหวังนะครับผมได้กินตลอดนะสำหรับดอกแคนะครับ แวะมาดูมะละกอนะครับในกล่องโฟมนิดนึงมะละกอในกล่องโฟมนะ นี่เลย ตอนนี้ติด2ลูกนะครับ ติด2ลูกแล้วมันขาดคอไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้องดูแลสารอาหารให้ครบนะครับเพื่อจะให้เขาดกเนี่ยลูกนี้น่าจะติดแล้วนะครับ จะไม่ให้ขาดคอนะครับให้มันดกๆแบบอยู่ในกล่องโฟมเล็กๆนะครับทดลองดูถ้าในดินเนี่ยมันอาจจะทำให้ดกได้ง่ายกว่านี้นะครับ นี่นะครับแปลงผักก็เพิ่งถากหญ้านะครับไว้ เตรียมเรียกว่าปรุงดินเพื่อปลูกพืชแล้วกันนะครับตรงนี้เลย ที่ถากหญ้าไว้ก่อนให้หญ้าพืชตายไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมปลูกพืชเนี่ยก็คือเป็นผักบุ้งกับต้นหอมไว้ใส่ในร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับแต่ทีเนี้ยนะครับ ต้นก็เริ่มโทรมแล้วนะครับอันนี้ผมตัดมา อันนี้ตอ3แล้วนะครับตอ3เดี๋ยวให้ดูนะครับมันเป็นยังไง ตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกนะครับนี่ อันแรกก็จะเป็นต้นเดียวใช่ไหมครับแล้วก็จะแตกตอนนี้หนึ่งต้นเนี่ยก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8นะครับประมาณกอละ8ต้นนะครับเนี่ยนี่นะครับแต่ต้นมันจะไม่สมบูรณ์เหมือนตอนแรกๆนะครับนี่เห็นไหม แต่ก็ยังรับประทานได้นะครับแล้วก็นำไปนะครับ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตอ3ถ้าตอ3ไปสวยอยู่ตอ4กินได้ก็จะเอาไปหมดไม่เกิน5ตอนะครับ5มีดนี่พอแล้วแหละนะครับสงสารลูกค้ากลัวเขาเคี้ยวไม่เข้าแล้วนะครับ กลัวมันเหนียวอ่ะแต่ว่าถ้ามันยังมันได้อยู่ผมก็จะทดลองไปเรื่อยๆนะครับนี่ผมบอกเลยว่า พอพืชไม่ได้ดูแลนะครับใบมันจะเป็นแบบเนี้ย นะครับเนี่ยแบบเนี้ยแต่พอเราดูแลนะครับ เราดูจากตรงไหนนะครับให้เราสังเกตที่ยอดพืชนะครับ เนี่ยยอดเขียวๆมาแล้วนะครับเนี่ย ใบก่อนอันนี้ก็คือโทรมนะครับ ยอดจะกำลังจะเนี่ยครับยอดจะเขียวนะครับยอดใหม่ก็จะเขียวอันนี้คือหลังจากที่เราดูแลนะครับตอนก่อนนี่โอ้โหใบขาวใบซีดเลยนะครับแต่ส่วนพืชที่เราให้แต่น้ำมันก็เจริญเติบโตดีๆก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นผักแพรวนะครับเนี่ยคือสวยหอมมาก อันนี้คืออะไรครับชิงชูฉ่ายนะครับเนี่ย ก็ดูแลไม่ยากครับ แวะมาชมกล้วยแคระนิดนึงนะครับ ใครเคยทานแล้วนะครับรสชาติเป็นยังไงลองมาบอกหน่อยนะครับอันนี้ผมก็รอทานอยู่นะครับ นี่เลย คือแปลงปลูกพืชในโรงเรือนทั้งสองโรงเรือนผมอะครับ ผ่านมาประมาณเดือนครึ่งนะครับ โอ้แม่เจ้า แม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้า นะครับ รกมากๆเลยนะครับดู หนักเลยอันนี้ผมจะรื้อทิ้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ นะครับเอาไปล้างหน่อยก็กินได้เพราะว่าไม่ได้ใส่สารเคมีอยู่แล้วฮะ รสชาติดีนะเนี่ย นะครับ เนี่ย ดูครับทีนี้ได้มาลื้อกันหนักเลยครับ อีกหนึ่งโรงเรือนนะครับ ก็แบ่งเวลาตอนเย็นนะครับมาทำก็ถอนหญ้าจากที่เหมือนกับโรงเมื่อสักครู่นะครับ ก็ ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่าโอ้โหดูเศษวัชพืชก่อนหน้านี้นะครับ ต้น ตรงนี้ก็คือเป็น มะเขือเทศนะครับเนี่ย ทานสดแบบนี้แหละแต่ว่า อันนี้จะเป็นสีขาวเอาสุกแล้วจะเป็นสีเขียวแล้วก็ สีแดงนะครับ แต่บางต้นนะครับที่ผมปักชำทิ้งไว้นะครับ ทีเนี้ยมันเป็นแบบโรคใบด่างนะครับเป็นไวรัสผมก็ถอนทิ้งไปแล้วนะครับ ถอนทิ้งเลย นะครับไอ้ตัวนี้ก็คือต้นเดียวแต่มันแตกหลายกิ่งนะครับ ผมก็คงต้องมาคัดกิ่งคัดดูนะครับว่าจะไปต่อได้ยังไงนะ โอ้โห ถือว่างานเยอะเลยครับพี่น้อง ดู สภาพ วันนี้ผมก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับ บางโรงเรือนก็ถือว่าโหดมาก นะครับผมก็ต้องสะสาง ในงานของผมนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหนื่อยมากแต่พอเราทำให้มันสะอาดแล้วอย่างเช่นโรงเรือนนี้ครับเริ่มเดินได้เริ่มเข้ามาง่ายวัชพืชก็เริ่มตายแล้วนะครับเราก็จะเริ่มใช้หลักการ ไล่แมลงนะครับแบบเกษตรอินทรีย์นะครับเนี่ย ที่ผมถ่ายทำอยู่นี่ผมก็เห็นตั๊กแตนเนี่ยอยู่ข้างในเลย อยู่ข้างในเลย นะครับ ก็ไม่เป็นไรวันนี้นะครับพามาชมบรรยากาศนะครับ ต่างๆนะครับที่มันมีอยู่นะครับแต่เราจะมาเสริมต่อยังไงและอีก1เดือนนะครับมันจะมีผักใหญ่ๆสวยๆครับผมปลูกด้วยวิธีไหนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าเวลาช่วงนี้น้อยก็จะมาทำเน้นช่วงเย็นเพราะช่วงเช้าก็ตึงมากอาจจะได้แค่รดน้ำต้นไม้เพราะว่าต้องเตรียมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวส้มตำนะครับอาหารตามสั่งเนี่ย ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ